โจรเข้ามาในบ้านอ่ะผมยิงผมผิดไหม
ผู้หยิบผิดปะคะ
เป็นคนร้ายวิ่งมาฟันผมระวัง
บางทีดูหนังมาเยอะเฮ้ยเอามีดคว้านเอาออกเอง
คิดว่ามันน่าจะตื้นๆ หนูมีสิทธิ์ไหมที่จะยิงปืนไปหาเขา ไม่ตายหรอกเธอ อุ๊ย นั่นมันเงาอะไรตรงรั้วบ้านมันน่ะ
ดูสิลิตานัดมาอะไรตอนนี้ไม่ยอมเปิดประตูให้ลำบากอีกไหมเนี่ย
มันต้องเป็นโจรแน่ๆเลยอ่ะมันต้องมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับฉันแน่ไม่ได้การฉันต้องป้องกันตัว อย่าเข้ามาได้ไอ้โจรชั่วนี่นะ
โอ้โห โดนยิงปะวะเนี่ยเจ็บโอ้ยเลือดออกไปหมดเลยเนี่ย สวัสดีครับและนี่คือรายการไม่ตายหรอกเธอเป็นรายการที่จะเอาตัวรอดกับสถานการณ์ฉุกเฉินและอันตรายที่อยู่ตรงหน้าซึ่งถ้าคุณรู้ไว้แล้วก็จะไม่ตายหรอกเธอแต่ตอนนี้ผมกำลังจะตาย โอ้ยกำลังจะตาย
เอ้า
เอาเก็บเอาเก็บว่า
พี่โจ๊ก พี่โจ๊กเห็นโจรคนหนึ่งป่ะคือเมื่อกี้หนูเห็นคนมาด้อมๆมองๆเว้ยแล้วหนูก็เลยยิงออกไปนัดหนึ่งแต่หนูหาไม่เจอพี่เห็นไหม
พี่รู้สึกว่าพี่เหมือนจะถูกยิง
ตกลงโดนพี่เหรอพี่แล้วทำไมพี่ไม่บอกหนูหนูจะไปรู้ได้ไงว่าเป็นพี่แล้วนัดตอนบ่าย 3 โมงแล้วมาตอนทุ่มหนึ่งมันได้ที่ไหนล่ะ
เฮ้ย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 เป็นไรเนี่ย
โอ้ยก็เนี่ยดิพี่โจ๊กอะหนูนัดเขาแล้วเขาก็มาปีนรั้วบ้านหนูแล้วหนูก็มองไม่เห็นไงหนูก็เลยยิงออกไปนัดนึง
เอาแล้วคุณไปปีนบ้านเขาเนี่ย
เอาแล้วทำไมวันนี้ไม่คิดจะใครจะพาผมไปส่งโรงพยาบาลครับเนี่ย
ก็นี่ไงตอนนี้ของเราเนี่ยเราจะพาไปทำความรู้จักกับวิธีการว่าทำยังไงให้ปลอดภัยจาก โจรปล้นบ้าน
สำหรับการเพิ่มระดับความปลอดภัยของบ้านของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ตามเบสิกทั่วไปบ้านคนก็ต้องมีรั้วใช่ไหมคะพี่รัน
ครับผม
ครับผม
แต่เราสามารถทำให้ชีวิตเราปลอดภัยมากขึ้นไปอีกได้ไหมพี่
ก็อย่างหนึ่งเลยที่นิยมกันสมัยนี้ก็คือเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบออนไลน์
ออนไลน์เชื่อมกับโทรศัพท์มือถือก็ได้แล้ว
ใช่สมมุติว่าโจรเข้ามา
ค่ะ
ครับ
แล้วเราเกิดการต่อสู้กับเขา
อืม
ตรงนี้จะเอาไว้เป็นหลักฐานที่สำคัญเลยนะครับเวลาเราไปขึ้นศาล
ใช่ แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยมันควรติดตรงไหนที่จะดีที่สุด
ติดตรงทางเข้าอีกอันหนึ่งก็คือติดในส่วนที่เป็นจุดล่อแหลมต่อการถูกปีนเข้ามาในบ้าน
ครับ
และที่สำคัญคือคุณสามารถยกระดับความปลอดภัยขึ้นไปได้อีกก็คือเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดในบางบริษัทเขาก็จะลิงก์กับสัญญาณการขโมย
ใช่
คุณก็จะสามารถตั้งเวลาได้ว่าจะดังประมาณกี่นาทีถ้ายังไม่มีคนมาปิดสัญญาณเตือนเนี้ย
อืม
เขาจะส่งข้อมูลไปบอกที่สถานีตำรวจและตำรวจก็จะมาถึงบ้านของเราเลย
ครับผม
อีกหนึ่งวิธีที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับตัวคุณและทรัพย์สินของคุณได้คือ
วิ่งซ่อน แล้วก็สู้ดังนั้นเนี่ยไอการที่เราวิ่งไปหาที่ซ่อน
ฮะ
เออ
มันควรจะเป็นที่ซ่อนที่ปลอดภัย
นะฮะ
เรารู้หรือเปล่าว่าในบ้านของเราเนี่ยมีที่ซ่อนที่ไหนบ้าง
อย่างหนูเงี้ยบ้านไม่มีอ่ะไม่มีที่ซ่อนเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เป็นที่ซ่อนที่เหมาะสมกับเราได้
แล้วก็หากรเพิ่มทำเพิ่มทำให้มันเข้ายากมากขึ้น
สรุปก็คือมันจะเป็นห้องอะไรก็ได้เพียงแค่คุณเพิ่มระดับความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการติดล็อกเพิ่มการติดที่ระบายอากาศต่างๆเพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยคุณอยู่ในนั้นเพื่อขอความช่วยเหลือได้อย่างน้อย2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ครับและก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมฮะเอาโทรศัพท์เข้าไปด้วย
เข้าไปปุ๊บแล้วขอความช่วยเหลือใคร
เดี๋ยวเขามาช่วยเหลือแล้วยังไม่รู้เลยว่าเขามาช่วยแล้วอยู่ไป2 วัน
วิธีซ่อนตัวจากโจรปล้นบ้านคือ รีบล็อกห้อง หาที่ซ่อน โทรขอความช่วยเหลือระหว่างที่โจรกำลังสำรวจบ้านของเรา
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราหลบแล้ว
ครับ
จนถึงปะทะหน้าแล้ว
ถ้าชั่วโมงนั้นอะไรก็ได้เอามาสู้ไว้ก่อนแต่เขาก็บอกว่าปัจจุบันเนี้ยสามารถที่จะขอมีอาวุธปืนไว้ป้องกันตัวในบ้านได้
ครับ
อุ้ยจริงเหรอพี่ถ้างั้นไปซื้อเลยแล้วก็ไป
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ใจเย็น
ใช้เลยได้ปะ
ไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
ไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้ามาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้มันต้องมีหลักและวิธีการ
อ่า อ่า
ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องของการฝึกยิงปืนกัน
วู้
ไปดูกันครับครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามยิงปืนของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
ครับผมดีเลยที่มาที่นี่เพราะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะพี่
ครับผม
ครับ
เวลามีเรื่องราวเกิดขึ้นรอบกายหรือมีโจรบุกเข้ามาที่บ้านอย่างเงี้ยเราจะไปใช้มีดใช้ไม้ไปตีมันก็ไม่ได้แต่พอไอ้จะยิงปืนไอ้ปืนเนี่ยมันต้องขนาดไหนแล้วมันจะต้องเรียนไหมแล้ว
ผมอยากรู้เหมือนกันแบบว่าถ้าผมมีปืนแล้วแบบโจรเข้ามาในบ้านอ่ะผมยิงผมผิดไหมเราจะผิดทำเกินกว่าเหตุไหมหรืออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ว่ามีตังค์ซื้อปืนมาแล้วมันจะใช้ได้เลยไม่ใช่นะครับต้องไปเรียนรู้ก่อนไปถามครูฝึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับไปครับเชิญขอแนะนำให้รู้จักกับครูพึกชาญประสบผลครับครูสวัสดีครับคุณหน้าคุณตาเพราะว่าเคยมาคุยกับเราไปแล้วตอนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนี่แหละ
ถูก นี่ก็เลยตรงนี้ ใช่
ปืนที่ประชาชนสามารถมีได้นะครับก็เป็นปืนที่ลำกล้องความยาวไม่เกิน6นิ้วก็จะเป็นปืนพก
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นสำหรับปืนลูกซองนะครับอันนี้ไม่กำหนดความยาว
แต่พูดแล้วคือคนที่ไม่มีความรู้ว่านึกภาพไม่ออกจริง
ได้ครับก็วันนี้เตรียมมาก็อันนี้จะเป็นปืนพกนะครับก็แบ่งออกเป็นปืนลูกโม่นะครับรีวอลเวอร์กับปืนกึ่งอัตโนมัติ
ครับ
มันต่างกันยังไงอะคะการทำงานเขา
ปืนลูกโม่นะครับลักษณะก็จะเป็นโม่กลมๆส่วนปืนกึ่งอัตโนมัติหรือ semi-automatic นะครับทำงานด้วยระบบ
ค่ะ
magazine นะครับใส่ลูกด้วย
ครับ
magazine นะครับแล้วก็ขึ้นลำ
ค่ะ
จากนั้นก็ยิงต่อเนื่องได้
ได้เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าจ้ะ
และแน่นอนครับก่อนจะไปทำการยิงปืนอยากให้ทางครูพึกเนี่ยแนะนำเรื่องของกฎของความปลอดภัยนิดนึงว่ามีอะไรบ้างครับ
ความปลอดภัยหลักๆมีอยู่4ข้อครับ
ครับ
ข้อ1ปืนให้คิดเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีลูกข้อ2แนวปืนไม่ชี้ไปในทิศทางที่ไม่ปลอดภัยข้อ3นิ้วมือถ้ายังไม่ยิง
ครับ ครับ
ไม่ให้เอานิ้วเข้าไกลข้อ4ก่อนจะยิงทุกครั้งตรวจสอบเป้าให้ดีก่อนว่ามีสิ่งที่ไม่ต้องการจะยิงคนสัตว์สิ่งของนะครับอันตรายจะเกิดขึ้นไหมนะครับ
ครับ ครับผม
หลักการยิงปืนก็จะมีด้วยกัน6ข้อข้อ1การจับปืนข้อ2ครับท่ายิง3เล็ง
ครับ
4หายใจ
ครับ
5ลั่นไก6ติดตามผล
ครับ
ในการยิง1นัดเนี่ยพี่การันต้องใช้ทั้งหมด6ข้อ
ครับ จะบอกกันว่าบางทีคุณซื้อปืนมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันซื้อปืนแล้วถ้ามีเหตุการณ์จริงเนี่ยฉันพร้อมยิงพร้อมใช้เลยไม่ใช่ต้องมาฝึกเรียนรู้ก่อน
มาถึงเวอร์ชั่นผู้หญิงบ้างค่ะครูฝึกคะครูหยิบผิดปะคะ
อันนี้รูปร่างอาจจะหน้าตาจะดูดุดัน จริงๆใช้กระสุน.22นะครับ เล็กๆ ปืน CMMG นะครับ ขนาด.22 LR เดี๋ยวน้องลิตาลองจับดูก่อนครับ
จะบอกว่ายิงง่ายมากเลยนะคะถ้าไม่นับน้ำหนักของปืนถ้าเป็นปืนสั้นจะยากกว่าอย่างที่ครูบอกหรือเปล่า
ครับ
ครูพอจะมีให้ลองไหมครับ
ได้ครับน้องลิตาลองยิงลูกโม่ดูนะครับ
ได้เดี๋ยวลองยิงลูกโม่ด้วย เรียบร้อยครับหนักกว่าครับแล้วก็ยากกว่าเขาเรียกว่าแรงสะท้อนกลับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ต้องใช้ความแม่นยำเยอะด้วยปืน2แบบนี้สามารถที่จะหยุดคนร้ายที่จะเข้าบ้านเราได้ทั้ง2แบบไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะสำหรับผมอันนี้เขาเรียกว่าปืนอะไรครับคุณครูครับ
ปืนลูกซองครับเหมาะกับการใช้งานที่สุดแล้วเฝ้าบ้านเฝ้าสวนเฝ้าไร่ป้องกันตัวครับในกระบอกเดียวกัน
มันระยะมันคือระยะประชิดหรือระยะห่าง
ได้ตั้งแต่ระยะประมาณ10 เมตรจนถึง30 เมตรโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงโอเคครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช้มือซ้ายจับที่กระโจมมือครับปิดไปข้างหน้าครับ
1 2 3เหมือนมีคนผลักครั้งแรกจะตกใจเพราะผมไม่เคยยิงปืนมาก่อนเมื่อกี้ผมเห็นพี่กาลันและลิตายิงเนี่ยมันจะเป็นลูกเล็กๆเล็กๆทำไมผมยิงมามัน
กระสุนลูกปลายครับ birdshot นะครับก็จะมีลูกเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใน
สำหรับระยะที่ปลอดภัยเวลาเราเจอโจรหรือว่าอาชญากรต่างๆเนี่ยมันคือระยะเท่าไหร่
7 หลาหรือประมาณ10 เมตร
ประมาณนี้หรือเปล่าครับครู
ได้ครับ
อันนี้คือประมาณ 19 ทำไมต้องขนาดนี้ครับ
จากคนร้ายถึงตัวเรานะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ2
ค่ะ
วินาทีระยะนี้เป็นระยะที่สามารถจะตอบโต้หรือว่าจะหนีสมมติพี่กรัน
ครับ
ครับ
เป็นคนร้ายวิ่งมาฟันผมระวัง
ครับ
1.77 วินาที
อ๋อ
เรามีเวลาประมาณนี้ครับที่จะสามารถตอบโต้หรือว่าจะหนี
แล้วครูแนะนำแบบไหนคะ
อันดับแรกครับหนี
อ๋อ
นะครับผม
เป็นไงครับวันนี้ได้มาทดลองยิงปืนกัน
สนุกดีครับผม เปิดมิติใหม่
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นความทำลายล้างมันก็ค่อนข้างอันตรายมาก
ใช่
ก็ตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับครูฝึกของเรานะครับครูพฤกษ์ชันประสบผลครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับครูกฤษกรทรัพย์เงินครับเป็นทนายความครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูอยากรู้ก่อนว่าสำหรับคนที่ครอบครองปืนเพื่อจุดประสงค์ที่จะอยากให้บ้านและเคหสถานของเขาเนี่ยปลอดภัยเขามีข้อกฎหมายอะไรที่ต้องรู้บ้างคะครู
ประมวลกฎหมายอาญาที่ให้เรามีสิทธิในการใช้ปืนนะครับเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเราได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้ามีใครเดินเข้ามาภายในรั้วของหนูแล้วหนูไม่รู้จักหนูรู้สึกว่าเขากำลังจะคุกคามหนูยิงได้เลยไหมคะ
ก่อนยิงต้องดูก่อนฮะว่าภัยมันถึงขนาดนะฮะที่เราจะต้องยิงหรือเปล่า
คือสมมุติหนูอยู่บ้านคนเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคุณผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา
ครับ
ด้วยมือของเขาถือมีดอยู่
ครับผม
หนูมีสิทธิ์ไหมที่จะยิงปืนไปหาเขา
ระยะขนาดนั้นน่ะจะต้องทำการยิงแล้วหรือยังอาจแค่ยิงขู่ หรือถือปืนขึ้นมาขู่ว่าถ้าหยุดนะถ้าไม่หยุดเราจะยิง
และอย่างเช่นผม ไม่อยู่บ้านปืนเนี่ยเป็นชื่อของผมแล้วมีโจรเข้าบ้านแฟนผมหยิบปืนผมมายิงโจร อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเข้าข่ายที่ปืนผิดมือหรือเปล่า
ปืนผิดมือไหม
ไม่ผิดครับคือในบ้านเนี่ยคือเราสามารถใช้ได้คือเราป้องกันภายในบ้านของเรา
หมายความว่าปืนที่เราซื้อมาเนี่ยมันใช้ได้แค่ในบริเวณบ้านของเราเท่านั้น
เคหสถานของเรา
ใช่ครับ
ออกไปข้างนอกใช้ไม่ได้
ครับผมเพราะต้องมีใบพกพา
ก็สำหรับคนที่อยากจะมีอาวุธปืนต้องศึกษาเรื่องกฎหมายด้วยนะคะเพราะว่าการที่มีคนเดินเข้าบ้านเราแล้วเราจะยิงเลยอันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่เกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท้ายที่สุดคือกฎหมายเขาก็จะมีข้อพิสูจน์แหละว่าเจตนาเป็นแบบไหนวิธีการของเราคือเราได้บอกเขาหรือเปล่าว่าเฮ้ยมีปืนนะในมุมของเจ้าของบ้านนะคะถ้ายิ่งครอบครองปืนด้วยบางทีอารมณ์อาจจะรุนแรงหรือว่าฉุนเฉียวได้เกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นมีสติกันด้วยนะจ๊ะตรวจสอบดูดีๆก่อนที่คุณจะใช้อาวุธปืนที่คุณมีก็แล้วกัน
ครับ
ส่วนสำหรับคนที่จะเข้าบ้านล่ะจ๊ะ
ก็ต้องโทรบอกเพื่อนหน่อย
แล้วก็สุดท้ายครับการจะมีปืนการจะใช้ปืนศึกษากฎหมายให้ดีซะก่อนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับครูกฤษกรทรัพย์เงินทนายความของเราครับสวัสดีครับสวัสดีค
ขอบคุณค่ะ
รับ
โจรปล้นบ้านต้องทำอย่างไร เอาตัวรอดด้วยหลักการ หนี หลบ สู้ 1. หนีออกให้ห่างจากเสียงปืนให้ไกลที่สุด 2. หลบ หาที่ซ่อนในที่ปลอดภัยภายในบ้าน 3. สู้หรือป้องกันตัวด้วยอาวุธปืน ย้ำ การพกปืนไว้ในบ้านจะต้องมีใบอนุญาตป.4 ครอบครองไว้เสมอ หลักการป้องกันตัวเมื่อโจรปล้นบ้าน 1. ส่งสัญญาณขู่เตือนก่อน 2. ถ้าเตือนแล้วยังไม่หยุดให้ทำการยิงขู่เพื่อป้องกันตนเอง 3. ถ้ายิงขู่แล้วโจรยังเข้ามาระยะประชิดให้ทำการยิงไปที่ลำตัวเพื่อเป็นการป้องกันตัว ข้อแนะนำรักษาระยะห่างประมาณ 10 เมตร เพื่อทำการเอาตัวรอดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนร้าย 2. โทรแจ้ง 191 ทันทีเมื่อมีโจรปล้นบ้าน คำเตือนเมื่อมีผู้เสียชีวิตจากการยิงปืนภายในบ้าน กฎหมายจะพิจารณาจากหลักฐานการยิง ถ้าหากเกินกว่าเหตุเจ้าของบ้านจะถูกจับได้
ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าถ้าสมมุติว่าโจรผู้ร้ายเนี่ยมาขึ้นบ้านเรา
จ้ะ
ครับ
นะครับสารพัดสารพันที่เขาจะเอามาทำร้ายเรา
นะฮะ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธที่เรารู้จักกันดีเช่นไม้ก็ดีมีดนะครับจนไปถึงปืน
อาการบาดเจ็บมันก็จะแตกต่างกันเริ่มต้นจากเบาๆก็คือไม้
เราเรียกว่าเป็นของแข็งกันละกันนะครับและที่มาทำร้ายเรา
ค่ะ
นะครับมันก็จะเกิดอาการบาดเจ็บอยู่ 2-3 อย่าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเกิดการฟกช้ำคือมันไม่มีการฉีกขาด
ครับ
ไม่มีเลือดออกมาพวกฟกช้ำดำเขียวต่างๆเราใช้ความเย็นในการหยุดห้ามเลือด นะครับอันนี้ก็ข้างในก็เป็น
น้ำแข็ง
น้ำแข็งแล้วก็ไปหาอะไรก็ได้เป็นผ้าเลยนี่ก็เป็นถุงมือยางก็ลองใส่ไว้อย่างแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ประคบเข้าไปแต่ระวังนิดนึงยิ่งไปกดมันยิ่งเกิดอาการบาดเจ็บครับ
แล้วถ้าเลือดออกอะพี่
ถ้าเลือดออกเราก็ต้องทำการหยุดห้ามเลือดหาอะไรก็ได้ครับวัสดุจะเป็นผ้าก็ได้นะอย่างนี้ยกตัวอย่างเป็นผ้ากดให้เขากดห้ามเลือดไว้ต่อมาก็เป็นของมีคมนะครับก็อันนี้เป็นมีด
เป็นผ้าสะอาดเนาะ ครับ
ครับ
นะครับเราก็ต้องใช้วิธีการห้ามเลือดซึ่งคล้ายๆกับที่ศีรษะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการกดห้ามเลือดเราบอกให้เขาเอามือของตัวเขาเองกดไว้ก่อนเอามือกดไว้ก่อนครับมือตัวเองครับ
อ่ะ
เราก็พับด้วยความรวดเร็วนะครับพับลักษณะอย่างนี้ปึ๊บเราต้องการให้มันเป็นลักษณะของแถบปึ๊บกดไว้เนี่ยกดไว้น้องลิตาเอาผ้ามาครับ
เอาผ้ามา
ปึ๊บแล้วก็พัน
อ่า
มัดเลยครับมัดให้ปมอยู่ข้างบนแบบนี้ทีนี้ในกรณีที่โดนด้านแหลม
อุ้ยมันก็จะรู้
สมมติว่าแทงเข้าไป
อย่าไปแทงจริงสิ
เราก็ไม่ต้องดึงออกหาผ้ามาทำเป็นลักษณะของโดนัทอย่างนี้
ค่ะเป็นโดนัท
แล้วก็ครอบไปเพื่อล็อกให้มันอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาพัน พันครับล็อกให้มันอยู่กับที่ซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นการทำให้มีดหรือว่าของมีคมที่มันเสียบอยู่ครับมันไม่ไปขยับเขยื้อนเพื่อทำให้เกิดความบาดเจ็บข้างในอีก
ความเสียหายเพิ่มขึ้น
ใช่ลักษณะอย่างนี้นะครับมาสู่อาวุธที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยแหละ
ค่ะ
อาวุธปืนเนี่ยแผลเนี่ยมันอาจจะมี2รู
ครับ
มีรูเข้าแล้วก็รูออกหรือบางทีเข้าอย่างเดียวแล้วก็
ดูออก แล้วฝังไว้
ฝังอยู่ข้างในก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้องไปดูว่าการบาดเจ็บเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณส่วนใดมาจำลองว่ากระสุนเนี่ยเข้าที่บริเวณแขนก่อนละกันสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตมากที่สุดจากอาวุธปืนคือการเลือดออกจนเสียชีวิตนั่นเองครับเราก็จะใช้เป็นผ้าแถบลักษณะอย่างนี้
คือ ครับ
เอาเนื้อแผล แล้วก็เราก็หาเอาปากกามา
ปากกานี่ครับ
เสียบเข้าไปครับเสียบเข้าไป
เก็บเข้าไป
แล้วก็หมุนครับหมุนให้แน่นนี่ก็คร่าวๆให้ดู
ครับผม
นะครับแบบนี้บางทีดูหนังมาเยอะเฮ้ยเอามีดคว้านเอาออกเอง
คิดว่ามันน่าจะตื้นๆ
ใช่นะครับอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดบางทีการทำอะไรเองเนี่ยมันต้องทำให้เกิดการติดเชื้อของแผลได้
วิธีปฐมพยาบาลจากโจรปล้นบ้าน แผลบวม ฟกช้ำ ให้นำน้ำแข็งมาประคบเย็นในบริเวณที่บาดเจ็บค้างไว้ประมาณ 10 นาทีใน 24 ชั่วโมงแรก หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นการประคบร้อนแทน แผลศีรษะแตกให้นำผ้ามากดแน่นเพื่อห้ามเลือดที่บาดแผลแล้วนำไปโรงพยาบาลทันที แผลถูกฟัน ใช้มือกดห้ามเลือด แล้วใช้ผ้าพันให้แน่นเพื่อห้ามเลือดแล้วรีบไปโรงพยาบาลทันที แผลถูกยิงกระสุนฝัง ให้รีบทำการห้ามเลือด โดยการขันชะเนาะเหนือบาดแผล ย้ำเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินโทรแจ้ง 1669 ทันที
เรามาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะคะว่าสำหรับคุณผู้หญิงง่ายๆเลยถ้าไม่อยากจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันบ้านของคุณที่พักของคุณทำให้มันปลอดภัยมากที่สุด
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ลองยิงปืนไปแล้วจากที่ไม่เคยได้ยิงเลยมันค่อนข้างอันตรายจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วจะไปซื้อได้เลยควรเรียนก่อนศึกษาข้อกฎหมายดีๆเพราะว่าการที่จะมายิงเหนี่ยวไกแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีข้อกฎหมายที่สามารถเอาผิดกับเราได้ด้วย
ใช่ ถูก
แต่ถ้าหากว่าเหตุการณ์นั้นมาถึงจริงๆ3ข้อที่ครูพึกบอกนะครับเป็นภาษาอังกฤษคือ
คือ
run hide fight หรือว่าหนี
หนี
หลบแล้วก็สู้นั่นเอง
อย่าห้าว
ครับ
คือถ้าเข้ามาปุ๊บมีโอกาสหนีก่อนวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการไม่ตายหรอกเธอ
ครับ